มาพบกับสินค้าเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะที่เห็นจอดอยู่นะคะเป็นคูโบต้านะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี หกห้า นะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหานะคะรถมือสองสภาพนางฟ้านะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะจดทะเบียนใช้งานปี หกห้า นะคะใช้งานมาเพียง สามร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราให้ดูรอบตัวรถกันบ้างนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะเริ่มกันที่นะคะที่ใบมีดกันเลยนะคะหน้าร้านก็จะมีหญ้าขึ้นเล็กน้อยนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะลูกค้าอ่าคันนี้นะคะเล็บใบมีดเหลือเยอะมากนะคะสียังไม่ออกหมดเลยนะคะสีคานใบมีดนะคะยังไม่ถลอกเลยนะคะลูกค้าอ่าขอนกาดนะคะไม่มีบุบนะคะ ไม่มีชนนะคะคันนี้หมายเลขที่สี่สิบสามนะคะลูกค้าหมายเลขที่สี่สิบสามนะยางหน้านะคะใช้งานได้อีกนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องบ้างนะคะเราอาจจะไม่ได้เปิดนะคะรอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะลูกค้ารอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะแป๊บใบมีดไม่มีสนิมนะคะสวยงามมากนะคะลูกค้า อ่า เบาะนะคะเบาะหนังหุ้มอย่างดีนะคะของคูโบต้าเลยนะคะยังไม่มีรอยขาดนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะของตัวรถเลยนะคะยางหลังก็ใช้งานได้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้า กระทะล้อนะคะกระทะล้อแบบธรรมดานะคะกระทะล้อแบบธรรมดานะคะมีเวทติดมาด้วยนะคะสองข้างนะคะลูกค้านี่แถมฟรีนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะไม่มีรั่วซึมนะคะรอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี ที โอ นะคะยังคมอยู่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะหมายเลขที่สี่สิบสามนะคะลูกค้าหมายเลขที่สี่สิบสามนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะรถใช้งานนะคะแบบสภาพนางฟ้านะคะรีบๆเลยนะคะ อ่าข้างนี้นะคะเหมือนกันนะคะสวยเหมือนกันนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงใช้งานนะคะสามร้อยสามสิบสี่ชั่วโมงนะคะลูกค้าสามร้อยสามสิบสี่ชั่วโมงนะคะอ่าเปิดให้ดูเลยนะคะ อ่าชั่วโมงใช้งานสามร้อยสามสิบสี่ชั่วโมงนะคะลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้นะคะราคาเพียงนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะย้ำอีกนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะใช้เงินดาวเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็มีท่อศูนย์นะคะท่อไอเสียนะคะจากศูนย์มาเลยนะคะลูกค้า อ่าอันนี้ก็ติดมาด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะผู้ใดอยากได้คันนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับพิกัดร้านนะคะลูกค้าตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะหรือว่าโทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะที่เบอร์โทรข้างล่างนะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้าและอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า เจ็ดนะคะ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปดนะคะ SP สวยๆ คันนี้นะคะ จะเป็นของท่านใดนะคะ รีบๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ คันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ